สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 สเปอร์กับแมนซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปสเปอร์กับแมนซิตี้ศึก FA คัพแข่งขันกันตอนตี 3แมนซิตี้บุกต่อลูกลบ5แมนซิตี้กับสเปอร์ถ้าในตารางลีกก็คือทีมอันดับที่ 5 เจอกับทีมอันดับที่ 2 สเปอร์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม แมนซิตี้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะรวด กำไร 4 เกมขาดทุน 1 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด ปรากฏว่าสเปอร์ชนะได้ 3 ครั้ง แมนซิตี้ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง ก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยอาจจะเป็นแมนซิตี้ที่ดูเหลื่อมล้ำกว่า แต่การเจอกันในสเปอร์มักทำดีนะเวลาเจอกับแมนซิตี้ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน เพราะถ้าย้อนไป 4 เกมหลังสุดที่แมนซิตี้บุกมาเยือนสเปอร์ แพ้กลับออกไปหมดเลยนะ โอ้ก็จะบอกว่ามันมีความลุ้นน่าลุ้นน่าตื่นตาเลยแหละสำหรับเกมคู่เนี้ย สองพูลดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 ราย เชื่อใจในโอกาสเสมอ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ และปรับราคาลดลง 4-1 ในช่องเจ้าบ้าน ส่วนช่องแมนซิตี้เจ้าไม่กลัวเลย ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด 5 รายครบถ้วน ภูมองว่าไม่เสมอกันไปก็เป็นสเปอร์ชนะด้วยซ้ำแฮนดิแคปเป็นราคาแมนซิตี้บุกต่อ 1 ลูก ในเหรียญนี้เจ้าทั้ง 5 รายยืนอยู่กับบอลรองปรับราคาลดลงทั้งหมดนะบอลรองเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนบอลต่อก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะเพราะนั้นเจ้าทั้ง 5 รายทั้งพูลและแฮนดิแคปยืนอยู่กับสเปอร์เจ้าบ้าน บวกกับข้อมูลพื้นฐานโดยเฉพาะสถิติการเจอกัน สวนรองสเปอร์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับสวนรองสเปอร์สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ